อ่ะโอเคครับทุกท่านผมก็เดินกับไฟฉายตัวนี้มาประมาณเอ่อกิโลกว่าๆนะครับนะก็อยู่ในป่านะครับโหมดแรงสุดนะครับ ก็ผมพอใจนะ ผมพอใจมันมากเลยคือผมว่า เอ่อแสงมันไม่ได้ drop ลงเยอะครับนะแล้วผมเดินเนี่ย อ่าเป็นแสงระดับที่ผมรู้สึกปลอดภัยนะก็คือได้พุ่งได้กว้างนะครับนะได้พุ่งได้กว้าง นะครับ ผมเดินมา เป็นสิบกว่านาทีแล้วนะสิบกว่านาทีแล้ว นะครับ ผมจับที่ไฟฉายดูตอนนี้นะครับนะความร้อน โอ้ยธรรมดาครับแค่อุ่นๆนะครับไม่ได้ร้อนแบบร้อนจีอะไรพวกนี้จนอึดอัดนะครับนะ อันนี้คือถือว่าโอเคนะ ในราคาที่ได้มาสองร้อยสามสิบผมว่ามันโอเคมากนะแต่ว่าแสงมันเห็นไหมครับเนี่ยมันเกลี่ยไม่เนียนนะครับมันมี อย่างที่ผมบอกไปอะนะครับมันก็มีวงๆนะครับนะ นิดนึงแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดครับไม่ได้น่าเกลียดถือว่าโอเค นะถือว่าโอเค นะครับ อันนี้กล้องเก่านะครับกล้องเก่า เนี่ยครับ เห็นเห็นไกลนะ ยี่สิบเมตรได้เลยนะครับนะ ถือว่าโอเคมากนะครับนะ เดินมาเป็นสิบนาทีแล้วไม่ได้ drop แบบว่าน่าเกลียดและความร้อน พุ่งปี๊ดอะไรพวกนี้ไม่เจอนะครับนะถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคเลยครับนะ อ่าอันนี้ผมก็ลองเดินทดสอบนะคือรีวิวเฉยๆบางทีมันก็ รีวิวแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ แล้วก็แบบจะว่าไงล่ะ มันก็ไม่โอเคนะครับคือเวลาผมรีวิวเนี่ยผมต้อง ผมต้องออกไปเดินจริงๆยาวๆดูว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ นะเพื่อเล่าให้ทุกคนฟังได้เพราะผมเองผมก็อยากรู้ว่าของมันดีไม่ดีนะครับมันน่าเล่นไม่น่าเล่น โอเคนะครับทุกท่านผมไปต่อก่อนนะครับโดยรวมผมว่า อ่าโอเคนะ ของโอเคมากกับราคาถ้าเกิดได้มาสักสองร้อยสามสิบนะครับนะ ประมาณนี้สองร้อยโอเคเลยนะครับ ไม่แย่ครับเนี่ยมัน drop แล้วนะเนี่ยขนาดแรงสุดเนี่ยดูครับเนี่ยมองเห็นได้ตั้ง สิบกว่าเมตรนี่เห็นชัดทุกอย่างเลยนะครับนะ นะครับ อ่ะขอไปต่อก่อนนะครับโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัวตัวหนึ่งนะครับที่ ผมเห็นมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ไม่ได้กล้าซื้อมาเล่นนะครับ เพราะว่าผมว่าราคามันแพงอะนะ แล้วก็มันใหญ่นะครับนะก็แต่ว่าพอดีเจอลดราคานะตอนซื้อมาเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทนะครับนะสองร้อยสามสิบบาท เจ้าตัวนี้นี่ใหญ่หนาปึกเลยนะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อ Boruit นะครับเนี่ยกล่องมันไม่ได้บอกอะไรมาก บอกแค่ว่าเป็นไฟฉายมีเซ็นเซอร์นะครับนะโบกใช้มือโบกปิดได้ ไม่ได้บอกความสว่างไว้นะครับนะแต่จากที่ผมลองนะ ผมพูดแบบสรุปเลยนะครับนะ คือ ถ้าจะพูดถึงข้อเสียคือมันค่อนข้างใหญ่นะครับนะแต่ว่าแสงมันดีไหมผมผมถือว่าแสงใช้ได้นะคือจากที่ผมลองเนี่ยนะครับมันไม่ จะว่าไงดีครับมันไม่ร้อนมากแล้วความสว่างเนี่ยมันได้นะครับความสว่างเนี่ยมันได้อยู่ถ้าได้ราคาอยู่ในระดับสองร้อยสามสิบบาทผมถือว่าโอเคนะ นะครับผมถือว่าโอเค อ่าผมไปเดินป่าตัวเนี้ยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยอ่าประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะครับนะใช้แบตตัวนี้ครับนะผมใช้แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะจริงๆแล้วมันใส่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ได้เลยนะครับช่องมันใหญ่นะ ผมใช้ตัวเนี้ยนะครับอ่าเว็บเซลนะครับนะ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมนะครับมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ ใส่ตัวนี้เนี่ยเปิดเดินป่าเปิดแรงสุดเลยนะครับนะก็มัน drop อยู่อยู่หน่อยนึงนะก็ มีการ drop แสงแต่ว่ายังมีความสว่างมากพอมากกว่าคือเขามีแสงสองระดับนะครับแสงแรงนะก็คือมีแรงแล้วก็มีมี low เนาะนะครับก็ก็ยังแรงกว่าโหมด low อยู่นะนะครับแม้ว่าจะ drop แต่ว่าสว่างเดินป่าได้เลยครับไม่ไม่ผิดหวังในความสว่างนะไม่ผิดหวังในความสว่างนะครับกับราคาสองร้อยสามสิบบาทที่ได้มาผมมองว่าก็คุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่นะแต่ขนาดมันใหญ่ครับใหญ่มากนะนี่ครับถ้าเทียบกับห้าตาทุกท่านดู นะโอ้โหมันใหญ่มากเลยตัวนี้นะครับนะใหญ่มาก เขาทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูก่อนนะครับนะมีแม่เหล็กตรงนี้ครับแม่เหล็กก็ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็ดูดติดอยู่นะครับนะพอใช้นะครับการชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะครับนะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับนะ ผมเดินเมื่อเช้าเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเปิดแรงสุดนะ ก็เหลืออยู่ขีดนึงครับตอนนี้นะครับนะประมาณนั้นแสง drop ไม่ได้เยอะมากนะครับนะแต่ แสง drop ไม่ได้เยอะมากนะครับเดินสบายนะครับนะสบายตานะครับเข้าป่าไม่รู้สึกแบบเออไม่ได้กลัวอะไรนะครับนะก็คือมัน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 พุ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรอยู่แล้วก็รัศมีของแสงเนี่ยครอบคลุมถึงเท้านะครับนะประมาณนั้นนะครับสายก็โอ้เนี่ยครับใบไม้ยังติดอยู่หัวผมเลยนะสายก็คุณภาพถือว่ากลางๆนะครับนะไม่น่าจะทนมากหรอกนะครับนะประมาณนั้นนะครับตัวไฟฉายดึงออกจากแป้นได้นะครับดึงออกจากแป้นได้ผมจะดึงเลยนะโอเคนะครับเนี่ยแป้นเขาใหญ่มากนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ ตามคู่มือบอกว่าเป็น power bank ได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับนะเป็น power bank ได้ด้วยก็น่าจะมันจะมีที่ที่เปิดอยู่นะครับนะอันอันนี้คือช่องชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับนะ จะมีน่าจะน่าจะเป็นช่องนี้ครับนะ เนี่ยครับช่องช่องช่องนี้ครับช่องแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีตัวชาร์จ ยู เอส บี ซี ครับนะตัวนี้นะครับที่สามารถทำให้ไฟฉายเป็น power bank ได้นะครับนะทำนองนั้นนะครับ ตัวนี้อ่ามาดูโหมดแสงก่อนนะครับทุกท่านนะ อ่าไม่มีความจำนะครับนะโหมดแสงตรงนี้ปุ่มนี้นะครับมีสามปุ่มนะครับปุ่มนี้จะเป็นแสงกว้างครับแสงกว้างผมว่าไม่ค่อยโอเคนะมันจะมีขอบดำๆตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วแสงมันขาวแบบ ไม่ออกเหลืองอะนะครับนะ ไม่ค่อยโอเคนะครับ อ่าเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรภายในสักสามวิเนี่ยกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็ดับเลยนะครับแสงแดงเขาครับนะมันไม่ค่อยเกลี่ยไม่ค่อยเนียนนะ เห็นไหมครับมีเศษมีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยนะครับนะ แล้วก็ แดงกระพริบครับประมาณนั้นครับนะ แต่แต่ครบเครื่องนะครบเครื่องนะครับครบเครื่อง อ่าต่อไปนะครับปุ่มกลางนะครับปุ่มกลาง ปุ่มกลางอ่าเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับจะเข้าแสงแรงสุดนะครับนะแสงแรงสุดก็ นี่สว่างมากนะครับนะแล้วก็ถามว่าไฟฉายร้อนมากไหมไม่ได้ร้อนเลยครับนะแค่อุ่นๆนะครับนะถือสบายมือไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับนะผมลองแล้วนะครับแล้ว drop ลงมาแล้วความสว่างก็ยังถือว่าดีนะครับใช้ได้นะแต่แสงไม่ได้สวยมากนะครับนะมันก็ยังเห็นวงๆอะไรพวกนี้เวลาเราเดินอยู่แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับนะขอบติดฟ้านิดนึงด้วยนะครับนะตรงกลางออกติดเหลืองนะครับถ้าใส่ แอล อี ดี คุณภาพดีกว่านี้ผมว่ามันจะดีกว่านี้นะนะครับนะก็จะมีแรงสุดกลางแล้วก็กระพริบนะครับนะตอนที่โหมดกลางครับทุกท่านเห็นไหมครับนะมันเป็นกระพริบกระพริบกระพริบในหน้าจอเนาะอันนี้ก็คือ อ่าความถี่นะครับของ มันเรียก พี ดับเบิลยู เอ็ม เนาะการเปิดปิดแสงแต่ในอ่ามองด้วยตาเปล่าไม่มีนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับนะโอเคนะครับ อันนี้ก็นะครับประมาณนี้นะครับนะเปิดพร้อมกันได้นะครับเปิดแสงฝัดปุ๊บแล้วก็เปิดพวกนี้พร้อมกันได้ติดทุกดวงเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับ เปิด แรงสุดใช่ไหมครับพวกสปอตแล้วก็เปิดพวกแสงแดงอะไรพวกนี้ประกอบได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะ มีแสงแดงโอ้ยอันนี้มันแรงเกินเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปิดแดงด้วยนะนะครับประมาณนั้นนะครับ นะ โอเคนะครับ เอ่อต่อไปครับ ตรงปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไฟแบบเซ็นเซอร์นะครับกดปุ๊บนะครับเนี่ยถ้าเรา นะครับอ่า โอเคนะครับมันจะมีสันไฟสีสีฟ้าติดอยู่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรงเนี้ยนะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นมีแค่ระดับเดียวนะมีแค่ระดับเดียวนะครับนะมีแค่ระดับเดียว เท่าที่ดูมีแค่ระดับเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวขอลองก่อนนะครับอ๋อ ไม่ไม่ดับตัวนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับหนึ่งสอง ไม่ดับครับนะไม่ดับ มีแค่ระดับเดียวครับนะมันใช้ได้แค่ระดับแรกนะครับนะแค่นั้นนะครับนะโอเคนะครับ โอเค ประมาณนั้นครับนะ โดยรวมนะครับ ถ้าได้ในราคาถูกสักสองร้อยสามสิบบาทอย่างที่ผมได้มาผมมองว่าก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะครับ ไฟบอกสถานะอะไรพวกนี้มีหมดนะครับนะ เนี่ย งานไม่ค่อยงานไม่ค่อยเนี้ยบนะครับ แอล อี ดี ตรงกลางวางเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับนะ นะครับ แต่ว่าก็ คุณภาพถ้าเกิดว่าจากเงินสองร้อยสามสิบบาทที่ผมจ่ายไปผมมองว่าก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ แสงดีแรงนะครับแรงแรงจริงนะครับนะ น้ำหนักตัวนี้ราวๆสัก เอ่อ ประมาณสักพอดีเครื่องชั่งน้ำหนักผมมาอยู่นี่เนาะราวๆสักร้อยแปดสิบกรัมได้มั้งครับขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับนะใส่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ได้ใส่อ่าหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ได้นะครับนะถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่เออตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากนะแต่พอเห็นความสว่างปุ๊บแล้วไปเดินในป่าก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะครับนะ ควรจะมีโหมดความจำนะครับแล้วก็ควรจะเลนส์นี่ควรจะเกลี่ยแสงดีกว่านี้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มีใช่ไหมครับมันแสงมันดูไม่ ไม่แบบยังไงล่ะเกลี่ยแสงไม่เนียนนะครับนะ ทำนองนั้น โดยรวมก็ ก็โอเคครับถ้าได้ราคาถูกนะอยู่ระดับสองร้อยกว่าบาทถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ